อีฟเชื่อนะคะว่าผู้หญิงหลายๆคนนะคะกังวลกับรอยแตกลายบนร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่เนาะส่วนที่พบมากที่สุดนะคะก็จะเป็นบริเวณหน้าอกนะคะก้นสะโพกนะคะแล้วก็หน้าขานะคะหรือในบางคนก็จะมีในบริเวณของ หลังขานะคะบริเวณน่องหรือว่าต้นแขนนะคะอ๋อแล้วก็อีกบริเวณหนึ่งก็คือบริเวณหน้าท้องนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่เคยผ่านการมีลูกมาแล้วอย่างอีฟอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของรอยแตกลายเหมือนกันนะคะก็คือบริเวณหน้าอกแล้วก็บริเวณตรงสะโพกนะคะส่วนใหญ่สะโพกต้นขาแล้วก็หน้าขาเนี่ยมันสามารถแตกลายได้เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเวลา อยู่ในช่วงที่ ร่างกายเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเข้าสู่วัยที่เป็นสาวแล้วเนาะสรีระของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะสะโพกจะขยายสะโพกจะผายขึ้นเนาะแล้วก็ จะมีหน้าอกนะคะในบางคนที่มีหน้าอกใหญ่หรือว่า ผ่านการให้นมลูกมาแล้วผ่านการมีลูกมาแล้ว ส่วนของหน้าอกเนี่ยจะขยายเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษก็จะทำให้เกิดรอยแตกลายได้นะคะรอยแตกลายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่ผิวหนังนะคะถูกดึงนะคะถูกดึงแบบนี้แล้วมันก็คอลลาเจนใต้ผิวชั้นผิวหนังต่างๆข้างใต้เนี่ยมันก็ถูกฉีกขาดออกมานะคะมันก็เลยเกิดเป็นร่องที่เราเห็นนะคะก็จะมี3ระดับนะจะมีสีแดงแบบที่เราเห็นก็คือเป็นรอยแตกลายใหม่ที่มันเกิดขึ้นได้ระยะนี้นะคะก็ยังสามารถดูแลแล้วก็ทำไม่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยเมนเทนไม่ให้มันแตกลายหรือว่าขยายไปบริเวณอื่นได้นะคะก็ทาครีมบำรุงหรือว่าพยายามทานอาหารที่มันมีประโยชน์มีโปรตีนหรือว่าทานคอลลาเจนเสริมหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะช่วยได้เล็กน้อยนะคะระยะต่อมานะคะจะเป็นสีแบบว่าออกสีแบบม่วงๆช้ำๆนิดนึงนะคะเป็นรอยแตกเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นระยะที่มันถัดจากสีแดงมานะแต่ว่าส่วนใหญ่อะเวลาเป็น2ระยะนี้คนจะไม่ค่อยสังเกตหรือว่าในบางคนอาจจะมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าแบบเอ้ยมันเกิดรอยแตกลายบนผิวหนังเราขึ้นนะคะจะไปเห็นอีกทีนึงก็คือรอยแตกเนี่ยมันเป็นสีขาวแล้วก็คือมันแตกลึกแล้วนะคะแล้วมันก็ยากกับการรักษาแล้วนะคะก็ อาจจะรักษายากเนาะหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันรักษายากนะคะแล้วก็อาจจะรักษาไม่หายก็ทำใจอะไรอย่างนี้เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะรอยแตกลายเราสามารถรักษาเองได้เบื้องต้นที่บ้านนะคะด้วยตัวเองเลยก็คือแบบว่า อาจจะใช้วิธีการธรรมชาตินะคะก็คือการควบคุมน้ำหนักให้ไม่ขึ้นหรือว่าลงรวดเร็วจนเกินไปนะคะถ้าใครต้องการลดน้ำหนักอย่างเงี้ยก็อาจจะเลือกใช้วิธีการที่แบบว่าน้ำหนักค่อยๆลดเนาะทีละน้อยแล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของ บริเวณต่างๆไปด้วยนะคะมันก็จะทำให้เกิดการแตกลายได้น้อยลงนะคะหรือว่ามันก็อาจจะยังมีแบบว่าเกิดขึ้นได้อยู่นะแต่ว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยลงนะคะแล้วก็อาจจะใช้การผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆนะคะพวกออยหรือว่าพวก โลชั่นพวกครีมต่างๆที่มีความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวแบบว่าเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรไงบำรุงผิวในบริเวณนั้นนะคะไม่ให้มันลามไปแตกถึงบริเวณอื่นแล้วก็ ช่วยทำให้ผิวหนังที่มันแตกลายไปเนี่ยมันอาจจะตื้นขึ้นได้บ้างนิดหน่อยนะคะหรือว่าวิธีการสครับผิวอย่างเงี้ยก็ช่วยผลัดเซลล์เก่าแล้วก็ช่วยทำให้ ผิวตรงนั้นนะคะมันถูกกระตุ้นแล้วมันก็มีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมานะคะหรือว่ารอยแตกลายมันอาจจะดูจางลงนะคะ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะหรือว่าวิธีอื่นๆที่อาจจะเคยเห็นผ่านตามมานะคะก็จะมีแบบว่าการไปทำเลเซอร์ไปทำ carboxy หรือว่าไปทำอะไรต่างๆที่ต้องพึ่งคุณหมอเนอะอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของคุณหมออีกเองก็ไม่แน่ใจในวิธีการเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการทำยังไงแล้วมันก็ไปรักษายังไงรอยแตกลายถึงจะหายนะคะส่วนวิธีการของที่อีฟใช้ในร้านนะคะก็จะเป็นวิธีการทางเลือกนะคะก็คือเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะเป็นเทคนิคการสักเหมือนกันแต่ว่าเป็นการสักเชิงการแพทย์เทคนิคนี้เนี่ยอีฟก็ไปเรียนมาจากสถาบันของอเมริกานะคะซึ่งอีฟก็เรียนในไทยนี่แหละแต่เป็นหลักสูตรของประเทศอเมริกานะคะ เป็นหลักสูตรที่มีมาค่อนข้างนานแล้วแล้วก็เป็นที่นิยมในต่างประเทศมาระยะหนึ่งแล้วก็คือแบบว่านานแล้วเนาะแต่ในไทยก็อาจจะยังมีไม่กี่ร้านนะคะที่ทำเทคนิคนี้ เป็นเทคนิคการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะก็คือเป็นการทำงานกับผิวโดยตรงนะไม่ได้ใช้สีสักมาสักกลบรอยแตกลายให้มันเป็นสีเดียวกับผิวหรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าเป็นการใช้เข็มนะคะไปสะกิดผิวที่เป็นรอยแตกลายนะคะให้ถึงในชั้นที่มันมีการผลิตคอลลาเจนขึ้นเหมือนเป็นการหลอกร่างกายว่าแบบร่างกายมันโดนทำร้ายนะก็ให้ผิวเขาฮีลตัวเองก็คือสร้างคอลลาเจนสร้างผิวขึ้นมาใหม่นะคะ สร้างผิวขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนเป็นการไปกระตุ้นให้ผิวหนังมันเกิดแผลเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วร่างกายเนี่ยมันจะเหมือนกับ จะบอกว่าเป็นการฮีลตัวเองก็คือเหมือนกับว่าเขาจะไปบอกกันว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เป็นแผลนะตอนนี้แบบว่าร่างกายต้องการซ่อมแซมส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้นะเขาก็จะทำงานก็คือจะสร้างเซลล์ผิวใหม่สร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่แล้วรอยแตกลายอันนั้นนะคะจากที่มันเป็นรอยลึกเนาะมันจะค่อยๆตื้นขึ้นนะคะแล้วก็รอยแตกที่เราเห็นเป็นสีขาวเนี่ยจากที่เราเห็นเป็นเส้นใหญ่ๆมันจะค่อยๆเล็กลง กับขึ้นอยู่กับสภาพผิวขึ้นอยู่กับความลึกของรอยแตกนั้นๆนะคะในการรักษาเนาะส่วนใหญ่ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ทำนะคะเดี๋ยวอีฟมีรีวิวให้ดูนะเป็นเคสรีวิวของลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านจริงๆนะคะแล้วก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่การทำครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็จะดีขึ้นในทุกๆครั้งที่รักษาต่อเนื่องแนะนำนะคะให้ทำต่อเนื่อง 3-5 ครั้งนะคะเพื่อการเห็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจนในแต่ละเคสนะคะอีฟไม่สามารถบอกได้ทันทีเลยว่าเคสนี้จะต้องทำกี่ครั้งถึงจะหายขาดนะคะทีนี้ในบางเคสที่เขามาทำเนาะในครั้งแรกที่ทำไปผิวในบริเวณที่มันแตกลายอย่างเงี้ยอาจจะดีขึ้นประมาณ 20-30% นะคะแล้วแต่เคสไป แต่ว่าบางคนที่อาจจะแบบว่าทำไปประมาณ 3-4 ครั้ง แล้วรู้สึกว่าเห็นผลพอใจในผลลัพธ์และมันจางมันรู้สึกว่าแบบเราพอใจและมันไม่ต้องหาย 100% ก็ได้ แต่ว่าผลลัพธ์ประมาณนี้เขาพอใจก็สามารถหยุดทำได้ทันทีไม่มีการบังคับซื้อต่อนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันหายแล้วหายเลยนะคะ หายแล้วหายเลย แต่ว่าก็จะแนะนำให้ลูกค้าที่รักษารอยแตกไป ดูแลตัวเองต่อด้วยการที่เมนเทนน้ำหนักให้มันคงที่นะคะ พยายามอย่าให้น้ำหนักมันขึ้นหรือลงเร็วเกินไป และอีกอย่างหนึ่งที่เตือนลูกค้าตลอดเลยก็คือว่าถ้าอยากผิวดีนะคะ อย่าไปเร่งมัน บางคนอยากขาวซื้อครีมที่มันแบบว่าติดสารอะไรเงี้ยมาใช้แล้วอย่างนั้นนะคือมันจะเป็นการรักษาที่มันค่อนข้างยากขึ้นเนาะก็ค่อยๆดูแลไปนะคะ ใช้เวลานิดนึง มันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะในการรักษารอยแตกลาย เพราะว่าลองคิดดูสิกว่ามันจะแตกขนาดนั้น มันก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันใช่ไหมเราก็จะต้องให้เวลาเขาในการฮีลให้แบบผิวมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนเนาะ การดูแลรักษานะคะ หลังจากที่ทำทรีทเมนต์อันนี้ไปนะ ก็แค่แบบใส่เสื้อผ้าหลวมๆนะคะ ในบริเวณที่เราทำไปอย่างเช่น ถ้าสมมติเราทำในบริเวณก้นหรือว่าต้นขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นอาจจะงดการใส่กางเกงยีนหรือว่าใส่เสื้อผ้ารัดรูปในบริเวณต้นขาบริเวณก้นก่อนอาจจะใส่เป็นกระโปรงพลิ้วๆที่มันสบายๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ ในเรื่องของการโดนน้ำเนี่ยจริงๆถ้าหลีกเลี่ยงการโดนน้ำได้อะก็จะดีแต่ในบริเวณที่มันเป็นร่มผ้ามันก็ยากใช่ไหมที่จะหลีกเลี่ยงการโดนน้ำอีฟก็จะแนะนำให้ลูกค้าอาบน้ำได้นะคะแต่พยายามอาบน้ำในอุณหภูมิปกติเนาะงดใช้น้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นไปก่อนนะคะก็ อาบน้ำเสร็จอย่าเพิ่งถูสบู่ในบริเวณที่เราทำไปนะคะอาบน้ำเสร็จอย่าแช่นานรีบซับให้แห้งใช้วิธีการซับนะคะไม่เช็ดหรือถูนะคะเพราะว่า บริเวณที่เรากระตุ้นผิวไปนะคะจะเกิดเป็นแผลเล็กๆถ้าเราไปยิ่งถูยิ่งเสียดสีมันก็อาจจะเป็นแผลแล้วอาจจะมีรอยดำนานขึ้นได้นะคะหลังจากที่ทำไปนะคะจะใช้เวลาประมาณ 7-14 วันในการรักษาแผลนะคะแผลมันก็จะเริ่มแห้งอาจจะมีร่องรอยนะคะเป็นรอยดำรอยช้ำเข็มอะไรเงี้ยก็เป็นปกตินะมันก็จะหายไปในระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนขึ้นอยู่กับความแข็งแรงและก็การดูแลของลูกค้าด้วยนะคะการกลับมาทำซ้ำนะคะส่วนมากอีจะนัดลูกค้านะคะ เดือนละ1ครั้งในประมาณ 1-2 ครั้งแรกนะคะหรือในบางเคสเนี่ยอาจจะนัดแบบว่า 2-3 เดือนมาเจอกัน1ครั้งเพื่อให้ผิวเนี่ยมันสมานตัวเองแล้วก็แบบว่าให้ผิวเขาแข็งแรงดีก่อนแล้วเราค่อยมากระตุ้นซ้ำนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะส่วนมากลูกค้าก็จะเห็นความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกก็คือเวลากลับบ้านไปอย่างบริเวณก้นอย่างเงี้ยเวลาเราใส่กางเกงหรือว่าเวลาเราอาบน้ำทาครีมอย่างเงี้ยในตรงไหนที่มันมีรอยแตกลายเยอะมากๆอ่ะเวลาเราใช้มือลูบบริเวณผิวไปอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกถึงความ ถึงความเป็นคลื่นถึงความนูนความไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากันของผิวถูกไหมเวลาเรากระตุ้นไปแล้วเนี่ยเหมือนผิวใหม่มันสร้างขึ้นมานะคะบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะเรียบเนียนขึ้นนะคะแต่อีฟจะบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำนะว่ามันไม่สามารถหายขาดได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะมันต้องทำต่อเนื่องนะก็คือถ้าสมมติว่ามาทดลองครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าพอใจไม่อยากทำซ้ำอันนี้อีฟก็ไม่ได้บังคับให้ลงคอร์สนะคะแต่ว่าจะบอกก่อนว่ามันจะต้องทำต่อเนื่องถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่มันแบบว่าชัดเจนนะคะทุกอย่างที่มันเป็นทรีทเมนต์นะคะไม่มีอะไรที่มันวิเศษขนาดที่แบบว่าทำครั้งเดียวแล้วสวยเลยนะต้องให้เวลากันหน่อยนะคะโอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับการลบรอยแตกลายหรือว่าสงสัยว่าตัวเองเป็นรอยแตกลายแบบนี้แบบนี้สามารถรักษาได้ไหมทำได้ไหมนะคะสามารถส่งรูปมาให้อีฟประเมินราคานะคะหรือว่า พูดคุยกันปรึกษากันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ว่าอีฟอาจจะตอบช้าหรือว่าอีฟอาจจะไม่เห็นข้อความอะไรแบบนี้เนาะพยายามก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็จะพยายามตอบให้ครบทุกข้อความที่ทักเข้ามานะคะแนะนำว่าแอดไลน์ร้านนะคะเป็นไลน์แอดนะคะของร้านอีฟนะคะจะตอบได้เร็วกว่าเพราะบางทีข้อความใน Facebook หรือว่า IG อย่างเงี้ยเวลามันไม่เด้งเตือนอีฟก็จะมองไม่เห็นข้อความของทุกคนนะหรือว่าถ้าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ มีข้อสงสัยอันไหนถ้าอีฟตอบได้อีฟจะรีบตอบทันทีแต่อันไหนถ้าอีฟไม่มั่นใจหรืออีฟตอบไม่ได้อีฟจะพยายามไปหาคำตอบมาตอบให้ทุกคนนะคะก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรอีกนะคะฝากคำถามไว้ได้นะคะติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย